ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะของทาง Free Fire ซึ่งวันนี้นะผมอาจจะมาสุ่มช้าไปสักนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมติดธุระอยู่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป สอนซื้อ ไอ ดี Free Fire ลดราคาพิเศษเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ต้องรอเวลานะครับผม เปิดขายแล้วซื้อเลยเดี๋ยวเราไปลองเข้ากันครับ มีหมัดจริงๆด้วยทุกคน อันนี้เป็น ไอ ดี หมัดนะครับ ใครไวใครได้นะครับผมเว็บลดราคาวันละหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และมีบริการเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายและปล่อยเช่าด้วย เว็บนี้ถูกมากๆ เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีให้ด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก็จะเป็นกิจกรรม Lucky Wheel นะครับ หรือว่ากิจกรรมลดสูงสุดเหลือเพียง เก้า เพชรเท่านั้นนะครับ ก็มีของมากมายนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า อันแรกก็จะเป็นหมวก อันนี้ก็เฟี้ยวอยู่ ก็จะเป็นชุดด้วยนะทุกคน หมวกน่าจะมาเข้ากับชุดนั่นแหละ แล้วก็ชุดผู้หญิงก็มีนะ น่าจะเป็นชุดใหม่หมดเลย กระทะก็ใหม่นะทุกคน เพราะผมยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นท่าย่างบาร์บีคิวนะครับ อ่า ไง เฟี้ยวไหม อันนี้ก็ท่าเต้นแล้วก็เอาแว่นมาใส่นะครับ อันนี้เป็นท่าเก่าที่กลับมานะครับผม อันนี้เป็นท่าเต้นของ ไม่ใช่ของไอ้ท่าเต้นกับน้องแพนกวินนะครับ อันนี้เป็นกล่องศพนะทุกคน กล่องศพหัวใจสีทองทอง แล้วก็แอร์บอร์ดนะครับ เหมือนแมงป่องนะทุกคน ใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็อีโวกลาง แล้วก็บัตรสร้างห้องที่เหลือก็จะเป็นของเก่าที่กลับมานะครับ อันนี้เป็นชุดเก่าหมดเลยนะ อ่า อันนี้ก็ชุดเก่าเหมือนกัน ใครที่อยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับ นี่เป็นไง ชุดนี้ก็มานะครับ ชุดสีขาวเท่ๆ มาพร้อมกับชุดนี้ นี่แหละทุกคน นี่แหละคือไฮไลท์อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ชุดกระต่าย สำหรับสายไฮไลท์นะ อันนี้ก็เหมือนอันเมื่อกี้อ่ะ แต่เป็นสีดำที่เหลือก็ของไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนักแข่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็กระโปรงผู้หญิง สีสันมากมายเหลือเกินนะ ไอวอลก็มีทุกคน ไก่กับลิง ท่านี้ก็มานะครับ มาในส่วนของการลดราคา ในร้านค้าปกติมันก็มีขายนะไอ้ท่าเมื่อกี้นะ ส่วนที่เหลือผมก็มีอยู่แล้วนะ ใครที่อยากได้ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวกระต่ายนะทุกคน มาสุ่มกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะทุกคน ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมจะ refresh เลย refresh เลย อุ้ย มาเจอเสื้อนักแข่งว่ะ เอาดีไหมอ่ะ ก็ ก็เอาหน่อยวะ เก็บมาหน่อย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของไฮไลท์นะ กระต่ายไฮไลท์นะครับ ผมจะจัดให้ได้ครับชุดนี้ เรา refresh ไปจนกว่าจะเจอแล้วกัน refresh ต่อครับ นี่ไงมาแล้วเก้าเก้าเก้าเพชรสภาพ มาดูกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เก้าเพชรต้องมาเก้าเพชรโอ้โหเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยสองร้อยสี่สิบเก้าเพชรว่ะ ไม่ได้นะทุกคนผมต้องไปเติมเพิ่มแล้วเนี่ย อีกประมาณร้อยกว่าๆผมก็ได้นะ โอเคไป เรียบร้อยครับ ผมเติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยก็จัดกันไปเลยนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าเพชรเท่านั้น ใครที่ได้กันกี่เพชรในชุดนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เรายังได้ส่วนลดอีกครั้งหนึ่งเก้าเพชรมา โอ้โห แม่ง ไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพชรผมก็เหลืออยู่แค่สามสิบสามแล้วเนี่ย ก็คงไม่มีอะไรจะซื้อแล้วครับทุกคน ลอง refresh ดู โอ้ย ซื้อกระโปรงได้แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับทุกคน ขอผ่านดีกว่า เก็บไว้สุ่มตู้แปดทีดีกว่านะทุกคน เผื่อแบบเก้าเพชรผมออกอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่า นี่เฟี้ยวเปล่า เฟี้ยวไหมทุกคน แค่นั้นแหละ ขออนุญาตใส่แบบเต็มชุดเลยแล้วกัน นี่เป็นไง พร้อมกับหมัดโซ่สายฟ้าครับทุกคนก็ประมาณนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมกำลังใจให้ด้วยครับ บ๊ายบาย